ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ผู้ตั้งอยู่ในภูมิของคนแก่ ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับสกทาคามีหน้า 90 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ 20 หน้าที่ 86 ข้อที่ 283 ท่านกัจจานะ ข้าพเจ้าได้ฟังมาดังนี้ว่า ท่านสมณะกัจจานะ หาได้อภิวาท ลุกขึ้นต้อนรับพวกพราหมณ์ผู้แก่ผู้เฒ่า ผู้ใหญ่ ผู้ล่วงกาลผ่านวัย หรือไม่เชื้อเชิญด้วยอาสนะ ท่านกัจจานะ ข่าวที่ได้ฟังมานั้นจริงแท้ เพราะท่านกัจจานะ หาได้อภิวาท หรือลุกขึ้นต้อนรับ พวกพราหมณ์ผู้แก่ผู้เฒ่า ผู้ใหญ่ ผู้ล่วงกาลผ่านวัย หรือไม่เชื้อเชิญด้วยอาสนะ ท่านกัจจานะ การกระทำเช่นนี้นั้น เป็นการไม่สมควรแท้ พราหมณ์ ภูมิคนแก่ และภูมิเด็ก ที่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ผู้ทรงรู้ทรงเห็น พระองค์นั้นตรัสไว้มีอยู่ พราหมณ์ ถึงแม้จะเป็นคนแก่ มีอายุ 80 ปี 90 ปี หรือ 100 ปี โดยกำเนิดก็ดี แต่เขายังบริโภคกาม อยู่ในท่ามกลางกาม ถูกความเร่าร้อนเพราะกามแผดเผา ถูกกามวิตกเคี้ยวกินอยู่ ยังเป็นผู้ขวนขวายเพื่อแสวงหากาม เขาก็ย่อมถึงการนับว่าเป็นพาล ไม่ใช่เถระโดยแท้ พราหมณ์ ถึงแม้ว่าจะเป็นเด็ก ยังเป็นหนุ่ม มีผมดำสนิท ประกอบด้วยความเป็นหนุ่มอันเจริญ ยังตั้งอยู่ในปฐมวัย แต่เขาไม่บริโภคกาม ไม่อยู่ในท่ามกลางกาม ไม่ถูกความเร่าร้อนเพราะกามแผดเผา ไม่ถูกกามวิตกเคี้ยวกิน ไม่ขวนขวายเพื่อแสวงหากาม เขาก็ย่อมถึงการนับว่าเป็นบัณฑิต เป็นเถระแน่แท้ทีเดียว เมื่อท่านมหากัจจานะกล่าวอย่างนี้แล้ว พราหมณ์กันทรายนะ ได้ลุกจากที่นั่ง ห่มผ้าเฉียงบ่าข้างหนึ่ง กราบเท้าของภิกขุหนุ่ม ด้วยเสียงกล้าวว่า พระคุณเจ้าทั้งหลายเป็นผู้ใหญ่ ตั้งอยู่ในภูมิของคนแก่ แต่ข้าพเจ้าเป็นเด็ก ตั้งอยู่ในภูมิของเด็ก